ผู้ใหญ่ผู้โตแน่เลย
อย่างนี้เนี่ยมันเป็นที่กระเด็นรถอ่ะที่อย่างนี้มันจะโดน
โอ้ยรถ
ทุบตึก มันก็แย่แล้วนะ
โดนยิงรถตำรวจหมดเลยอ่ะ
โอ้ยทะลุหมดเลยรถตำรวจ
เอาปืน
เอาปืนอยู่ในรถอ่ะ
เนาะ
เขาก็ห้ามว่าอย่าตีรถอย่าตีรถ
มันควบคุมไม่ได้
มันควบคุมไม่ได้ตอนนี้
นี่มันจะเอาปืนแล้วพี่
เอาปืนในรถ
มันมุดเข้าปืนแล้ว
ครับอยู่ครับตกที่อยู่ครับ
นี่มันได้แล้ว
ได้ปืนแล้ว
อ๋อมันเอาเสื้อเกราะ นั่นไงมันไปเอาเสื้อเกราะ
เมื่อกี้แม่จะตีกระจกนู้นน่ะ
ยกรถเลย
เมื่อกี้จะพังกับประตูหลัง
เนาะ
เมื่อกี้บุกมาถึงนี่แล้วอยู่ในยึดรถบัส
เอารถบัสเหรอ
มันใส่เสื้อเกราะกันไงรถตำรวจมันเอาเสื้อเกราะ
อันนี้โดนยิง
เปล่าใส่เสื้อเกราะถอดเสื้อเอาเสื้อเกราะออกจากรถตำรวจ มันหนีอะไรกันวะโอ้มันตำรวจ
ตำรวจมาแล้ว
โอ้มันหนีมันหนีมันหนีมา มันหนีอะไร
เร็วดิ
ตำรวจมันตั้งขบวนนะ
มาแล้วหนีแล้วมึงหนีแล้ว
มันลื้อรถตำรวจหมดแล้ว
ทำลายรถตำรวจรถบัสมันยึดรถบัสมันยิงคนตรงนี้เลยตุ้มตุ้มตุ้ม
เอาเราไปไหนกันหมดแล้วว่าใต้ถุนน่ะตำรวจน่ะ
พอๆกัน
อยู่ที่นั่นมันเอาอะไรนักหนานะมันไม่มีอะไรแล้ว
หมดเลยนะดีมันไม่เผาด้วย
เนาะเนาะ
ไม่น่าเชื่อขนาดจอดอยู่ในตึกกระทรวงคิดว่าปลอดภัยนะ
นั่งรื้อออกหมดแล้ว
เอาบอก
หนูว่ามันต้องเป็นบุคคลที่สาม
ก็จะเป็นอย่างนั้น
เตรียมพร้อม บุคคลที่สามเนี่ยมา
มันเอาหมดเลยดูนะ
สนับเข่าด้วย
อ๋อมันจะแปลงกายให้ว่า
เป็นตำรวจ
แปลงกายว่าเนี่ยเป็นตำรวจ นั่นน่ะเห็นไหม
วิพากษ์วิจารณ์
อุ้ย
ไปวิพากษ์วิจารณ์เราไม่รู้จริง โอ้โหของดีทั้งนั้นเลยชิบหายกูเอาด้วยวะ
ของมาก
เดี๋ยวนี้กูเป็นปลอมเป็นมือที่สาม
รถมอเตอร์ไซค์
คันเลยรถ
ผลอะไร
ไล่ตีตำรวจเละเลย
ไปนู่นแล้วน่ะไปที่ก่อนแล้ว
เขาก็ป้องกันตัวเขาเองเนาะเขาก็ป้องกันตัวเขาเอง จะได้เจ็บจะได้
หนีตำรวจก็หนี
ไม่รู้ว่าตำรวจไปไหนมาแล้วอ่ะ
ตำรวจไม่ได้พกปืน หนี โอ้นี่
ดู
มีสนับขาขโมยสนับขาตำรวจด้วย
ไปเจาะยางรถตำรวจแล้ว
เนี่ยพูดถึง
ตำรวจล่อเป้าเลย
ใช่
จ่ายล่อฟ้า
มีเหล้าด้วยนะ
แต่ในสื่อนะก็สื่อเขาดีนะก็ไม่ทำสื่อ
เนาะยังดีนะใช่ค่ะ
เสื้อขาวส้มเนี่ยเหรอคะ ในสื่อไหนอะ
ที่ถือกล้อง
ที่ถือกล้องนะ
คนไหนวะ
ก็ในนั้นนะถือกล้องอะมีธงชาติไทยเห็นไหมล่ะ
นั่นแม่งยึดเสื้อเกราะตำรวจเลยใส่เป็นโปลิสเลย
เออ ทำตัวเนียนเลย
รื้อรถตำรวจก็รื้อไป ทำไมรื้อรถกูเนี่ย
หมดเลย
ประสบผลสำเร็จก็เลิกแล้ว
กลับบ้านแล้วกลับบ้าน
จบแล้วตำรวจหนีไปแล้ว
ดูเอาทุกอย่างเลย
ตำรวจ
เอาทุกอย่างเลยอ่ะดูดิ
ชิบหายทิ้งประชาชน
ทิ้งประชาชนเลย
เสื้อแจ็คเก็ตได้เสื้อแจ็คเก็ตข้างหลัง
กูนี่กลัวจนขี้จุกตูดแล้วเนี่ยหนีกูอีก
เต้นทุกวินาทีเลย
รื้อละเอียดเลยกระเป๋าก็เอาเห็นปะ
ดูดิขนหมดเลย
เสื้อผ้าดีๆตำรวจเนาะเดี๋ยวกลับมาว่าจะมาใส่
ขอนั่งงีบป่ะวะ
แต่นั่นหนัง
ต้องยอมถอยหนี
แม่งมาทุบตึกแล้ว
นั่นน่ะ
เฮ้ย
นั่นน่ะพี่ลงไปดู
ไม่เอาลงได้ไง
ดูผมก็ตายเลย
ประตูหลังใช่ไหมประตูหลังเขาให้เปิดไงผมบอกไม่มีกุญแจไม่กำลังทุบแล้ว
อ๋อมันวิ่งเข้าไปเฉยๆไม่ได้ไปดูหรอกพี่
ทุบแล้วแตกแล้วก็วิ่งมา
เหรอ
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันไม่ต้องไปลงไป
อย่างเงี้ยค่ะ
แต่หมวกมันเกิดมันแล้วเขาก็หยิบคว้ากับหมวกมันไปเมื่อกี้พูดกันอยู่เชื่อมั้ย
สงสารทั้งคู่ คนไทยเหมือนกันเว้ย นู่นไปทุบนู่นรถนะรถเจ้าหน้าที่แล้วมันรถตู้น่ะไม่ใช่รถตำรวจแล้วน่ะ น่ะจะทุบอีกแล้วจะลื้ออีกแล้วอีกคันนึงแล้วน่ะ นั่นน่ะทุบอีกแล้วอ่ะพี่ แกนนำมันไปไหนเออเนี่ยน่ะมันต้อง พอแล้วพอแล้วเออต้องบอกพอแล้ว เออมึงน่าจะบอกตั้งนานแล้วอีกค่ะ
พอแล้วกลับบ้านได้แล้ว
เบาๆเบาๆเบาเสียงเราอะ เดี๋ยวบอกเฮ้ยอยู่ข้างบนมันด่ากู เดี๋ยวมันเดี๋ยวบอกสองคนนี้ครับ
จับโยนออกไปเลย
จับโยนลงไป ไม่ให้ผมก็
พี่ไม่ต้องขึ้นมาครับเดี๋ยวผมจับโยนลงมาเอง
รักกันจริงเลยนะเนี่ย
ไม่ได้หรอก
ของฝ่ายตรงข้าม
ต้องยึดไปก่อน
ของลิขสิทธิ์เลยนะ
เอาไปคุยได้
ชัยชนะ
เอาไปคุยได้
หมดกัน
ไปส่องตึกไอ้นู่นนี่วิไลแรงงานนี่
พม่านี่พี่ไก่
ระวังนะตึกวิไลเดี๋ยวเอาคอมพิวเตอร์ไป
พี่ไก่โดนเลยนะ ผู้ทหารเลยเข้ามา
ยังไม่จบ
นั่นทุบอีกแล้ว
สมัย
มันไม่ใช่รถตำรวจไม่ใช่หรอคันนั้นอ่ะ
เออเขาบอกอย่าทำอย่าทำ ไม่ใช่รถตำรวจ
ไม่ใช่รถตำรวจนั่นน่ะ
ใส่ไอ้มงไอ้โม่งไม่รู้ใครเป็นใคร
มอเตอร์ไซค์ใครไม่รู้เละหมดเลย
คันนี้แสดงว่าเยอะมารู้
ตำรวจกันเลย
มันติดยศตั้งแต่เมื่อไหร่ มันทำไมของเยอะจังเลย
เออคันนี้เยอะเนาะ
อันนี้เสื้อกันกระสุนหรือเสื้อชูชีพ
ดีนะเก็บตู้บริจาคเข้ามาข้างในแล้ว
ทุบกระจกเรา
ชั้นหนึ่งอ่ะดังปังปังปัง ชิบหายละ
เฮ้ยมันทุบจริง
อุ้ยมันทุบรถหลวงแล้ว